สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับท่านกำลังอยู่กับผมและก็รายการ หลอนต้องเล่า เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังในวันนี้นะครับมีชื่อเรื่องว่า รถมือสองผีสิง แต่ก่อนที่ท่านผู้ฟังจะรับฟังนะครับช่วยฝากกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับหลอนต้องเล่าด้วยนะครับ เมื่อไม่นานมานี้ลุงเต่า เฒ่าวัยหกสิบปีได้ไปออกรถหกล้อสีฟ้ามาคันหนึ่ง เนื่องด้วยกิจการขายเครื่องอุปโภคบริโภคประเภทเครื่องพลาสติกที่ใช้ในครัวเรือนของแกขายได้ดี รถปิกอัพที่แกมีอยู่คันเดิมไม่พอบรรทุกของ จึงจำเป็นต้องหาคันใหม่ แต่เพราะว่าเงินทองที่ขายได้ ต้องหมุนของเป็นเงินหมุนเงินเป็นของ จึงไม่เพียงพอที่จะเอาไปดาวน์รถมือหนึ่งมาขับ ด้วยเหตุนี้ลุงเต่าจึงต้องดาวน์รถมือสองมาใช้งาน ที่สำคัญการส่งรถรายเดือนรถมือสองถูกกว่ารถมือหนึ่งเกือบเท่าตัว ออกรถมาได้ไม่นาน เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นกับครอบครัวของลุงเต่า เย็นวันอาทิตย์วันหนึ่ง เป็นวันที่ออกขายของตลาดนัดที่หน้าโรงพยาบาลของอำเภอ ลุงเต่าได้ไปขายของตามปกติ ซึ่งลูกชายวัยยี่สิบเจ็ดปีของแกก็คือเจ้าอ้น ไปช่วยขายของเหมือนเช่นเคย และเป็นเรื่องปกติเหมือนกันที่เจ้าอ้นจะต้องไปกินเบียร์เป็นวิสัย เมื่อกินเข้าไปแล้วก็จะพูดจาหยอกล้อคนโน้นคนนี้พอเป็นกระสายของชีวิต แต่ว่าเบื้องลึกแล้วย่อมเกิดความมึนเมาเป็นของธรรมดาลูกชายแกบอกลุงเต่าว่า พ่อเดี๋ยวผมจะกลับไปบ้านก่อนนะ อ้าวทำไมล่ะ ลุงเต่าย้อนถาม ไม่ค่อยมีคนเลยพ่อพ่อกับแม่ก็คงขายกันได้เดี๋ยวสองทุ่มผมจะมาช่วยเก็บแล้วกัน ลูกชายพูดลิ้นรัวแบบมีอาการมึนๆเอองั้นก็ได้ เจ้าอ้นคว้ารถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ป้ายแดง ไขกุญแจสตาร์ทมือดังพรืด แล้วก็พุ่งปราดออกสู่ท้องถนนทันใดนั้นมีรถปิกอัพสีขาวคันหนึ่งวิ่งสวนทางกันมาโครม อย่างแรงและดัง จนคนในตลาดนัดเหลียวมองเป็นจุดเดียวกัน ลุงเต่าและเมียก็ไม่ได้ละสายตาทันทีที่รู้ว่าเป็นเจ้าอ้นลูกชายของแก แกก็รีบวิ่งออกมาเบียดตัวแทรกไทมุงเข้าไป ทรุดตัวลงนั่งจับตัวลูกชายและเขย่า ร่างของเจ้าอ้น ชุ่มโชกไปด้วยเลือดนอนแน่นิ่งไม่ไหวติง แกมองดูสภาพคันรถโปรดของลูกชาย ล้อหน้าบิดเบี้ยวจนไม่เหลือสภาพเดิม ลุงเต่าเอามือขวายื่นออกไปเพื่อจะสัมผัสลมหายใจที่จมูกของลูก เปล่าความร้อนเผา จึงรู้ว่าเจ้าอ้นสิ้นใจไปแล้ว ลุงเต่าน้ำตาไหลพราก เวลานั้นเมียแกก็แทรกผู้คนเข้ามาร่วมร้องไห้ด้วย มันเป็นความสูญเสียของรักครั้งหนึ่งในชีวิตของครอบครัวเลยทีเดียว งานศพลูกชายผ่านไป ในระยะเวลานั้นลุงเต่ากับเมียมิได้ออกไปขายของ แกมีความรู้สึกว่าต้องทำใจกับการสูญเสียของลูกชายในครั้งนี้เป็นอย่างมาก แกปล่อยเวลาทำมาหากินให้ผ่านไปเปล่าๆ ราวสองอาทิตย์กว่าๆ จึงได้ออกเร่ขายของเหมือนเดิม เมื่อต้องออกไปขายของเพียงลำพัง สองเฒ่าสองแก่ก็ลำบาก การกางเต็นท์แต่ละครั้งก็ดูจะหนักแรงเกินไป ไหนจะต้องจัดเรียงของขาย แล้วก็เก็บของขึ้นรถเมื่อขายเสร็จ ทำให้ลุงเต่ากับเมียท้อใจมาก แกจึงตัดสินใจเรียกลูกสาวที่ออกเรือนไปแล้ว มาช่วยแกอีกแรงหนึ่ง และก็นับว่าเป็นโชคดีของแก เมื่อลูกสาวมา ลูกเขยแกสงสารพ่อตาแม่ยาย จึงตัดสินใจลาออกจากงานมาช่วยกันเป็นการแบ่งเบาแรงไปได้เยอะ นอกจากนั้นยังมีหลานสาวตัวเล็กวัยหกขวบกว่า มาอ้อล้อให้หายเหงา คลายความคิดถึงลูกชายไปได้บ้าง น้องบิวอายุหกขวบกว่าๆ เป็นลูกของลูกสาวลุงเต่า เธออยู่ในวัยกำลังน่ารัก หัดพูดหัดคุย ได้เรียนรู้คำใหม่ๆ จากคนรอบข้าง เป็นต้นว่า หนูรักแม่ หนูรักพ่อ หนูรักตา หนูรักยาย มะหมี่ขูดมะพร้าว ทำกับข้าวอยู่ในครัว เธอร้องเพลงที่ครูสอน หนูมีเพื่อนที่โรงเรียนหลายคน ในบางครั้งบางวัน น้องบิวจะท่องภาษาไทยและภาษาอังกฤษ บางทีก็ร้องเพลงที่คุณครูสอนมาจากโรงเรียนอนุบาล ดูไปแล้ว เธอกำลังน่ารักมากเลยทีเดียว ผ่านไปได้สองเดือนกว่าๆ กิจการค้าขายของลุงเต่าก็เป็นปกติ เคยขายได้อย่างไรก็ขายได้อย่างนั้น ผิดแต่ว่าน้องบิวหลานสาวแกนั่นแหละที่เปลี่ยนไป จากที่เคยเป็นเด็กชอบพูด ชอบคุย มีนิสัยร่าเริง ชอบอ้อล้อตายาย ก็กลับกลายเป็นเงียบขรึม ไม่ค่อยพูด และมักจะเก็บซ่อนตัว ตามกล่องตามลังกระดาษ ในระยะแรกก็ไม่มีใครสงสัยความผิดปกตินี้ จนกระทั่งวันหนึ่ง เมื่อเก็บของขึ้นรถจากตลาดนัดแห่งหนึ่ง เป็นเวลาโพล้เพล้มากแล้ว น้องบิววิ่งอ้อมจากหัวรถสีฟ้าของลุงเต่ามาที่ท้ายรถ ปากก็พร่ำพูดว่า หนูกลัว หนูกลัว แม่น้องบิววิ่งตามมาคว้ามือ แล้วถามลูกว่า น้องบิว หนูกลัวอะไรลูก แม่ หนูกลัว แม่กอดหนูหน่อย แม่น้องบิวโอบกอดลูกไว้ในอ้อมแขน ในขณะที่สังเกตเห็นว่าใบหน้าของลูกสาวซีดเผือด ลมหายใจหอบถี่เหมือนกำลังวิ่งหนีอะไรมา หล่อนย้ำกอดลูกแนบไว้แน่นกว่าเดิม สักครู่หนึ่ง อาการกลัวของน้องบิวก็หายไป ดูเหมือนว่าวันต่อๆมา ทุกคนก็แทบจะลืมเหตุการณ์นั้นไปเสีย เพราะคิดว่าคงไม่มีอะไรเกิดขึ้น ในวันอาทิตย์ ลุงเต่าได้ไปลงของขายที่ตลาดนัดหน้าโรงพยาบาล เป็นที่ซึ่งลูกชายของแกถูกรถชนใกล้ๆกับบริเวณนั้น เมื่อลงของเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลุงเต่าสังเกตว่า น้องบิวเข้าไปซุกตัวเล่นอยู่ในลังกระดาษใบใหญ่ใบหนึ่ง แกได้ยินเสียงน้องบิวคุยอยู่คนเดียว บางครั้งอาจดูปกติที่เด็กเล่นคนเดียวมักจะพูดอะไรเรื่อยเปื่อย แต่ว่าลุงเต่า แกย่องเข้าไปใกล้ๆ ซึ่งน้องบิวไม่ได้สังเกตเห็น และก็พูดไปเรื่อยๆว่า อย่าเข้ามานะ หนูกลัว ออกไป ออกไป น้องบิวทำท่าทางปัดป้องสุดฤทธิ์ จนมือข้างหนึ่งฟาดถูกลังกระดาษดังเปาะ ออกไป ออกไปอย่าเข้ามา หนูกลัว หนูไม่รู้จัก ออกไป น้องบิวปัดป่ายมือจนกระทบกับลังกระดาษดังเปาะ ลุงเต่าได้ยินดังนั้น จึงลุกขึ้นแล้วถามหลานสาวว่า หนูพูดกับใครลูก หนูก็ไม่รู้ เขามาหาหนู หนูไม่รู้จักสักหน่อย น้องบิวตอบพลางลุกขึ้นโผแขนเข้าหาคุณตา ลุงเต่ากางแขนโอบอุ้มหลานสาวขึ้นจากลังแล้วพูดว่า ไปกันเถอะเนาะอย่าไปเล่นกับคนที่ไม่รู้จักเลย ไปกับตาไป ได้ยินคำพูดคุณตาดังนั้น น้องบิวคงไม่คิดว่าเป็นการผิดสังเกตอะไร แต่สำหรับลุงเต่าย่อมรู้อยู่แก่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับหลานของตัวเอง แกได้แต่สงสัยว่า คนที่ไม่รู้จักนั้น คือใครกันแน่ ลุงเต่าไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง เพราะเกรงว่าจะเป็นการเขียนเสือให้คนในครอบครัวแกเกิดความกลัวเสียเปล่าๆ แต่ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ และเก็บความรู้สึกสงสัยไว้เพียงผู้เดียว ในตลาดนัดแห่งหนึ่งที่ลุงเต่าไปลงขายของ ครอบครัวของน้องบิวก็ไปด้วย วันนั้นเมื่อลงของเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทุกคนก็ทำหน้าที่ค้าขายตามปกติ มันผิดตรงที่ว่าวันนี้ น้องบิวมีอาการแปลกไปกว่าที่เคยเป็น เธอไล่กอดไขว่คว้าลังกระดาษ และก็พร่ำพูดว่า ไม่ไป หนูไม่ไป หนูกลัว เธอพร่ำพูดอย่างนั้นหลายครั้ง จนแม่น้องบิวได้ยินจึงเข้ามากอดและบอกลูกว่า ไปน้องบิว ขึ้นไปนอนกับแม่เถอะ พลางอุ้มลูกสาวขึ้นท้ายรถหกล้อสีฟ้าคันนั้น เธอเอาเสื่อมาปูวางหมอนที่เตรียมมาเป็นประจำแล้วก็ปล่อยร่างน้องบิวลงนอน น้องบิวนอนลืมตา หันหน้าไปมาจนแม่ต้องล้มตัวลงนอนข้างๆ เอามือกอดลูบๆคลำๆ ในที่สุดน้องบิวก็หลับไป ในวันนั้นเป็นวันตลาดนัดช่วงต้นเดือน จึงมีการค้าขายที่ดีมาก เมื่อเห็นว่าลูกหลับแล้ว แม่น้องบิวจึงลงจากรถมาช่วยพ่อขายของ ลูกค้าเดินไปเดินมากันขวักไขว่ เสียงโฆษณาดังมาจากร้านขายเสื้อผ้ามือสอง ร้านขาย วี ซี ดี เปิดเพลงเสียงดังลั่น ถึงแม้เศรษฐกิจจะบีบให้ผู้คนต้องอยู่อย่างพอเพียง แต่เมื่อถึงวันตลาดนัด พวกเขาก็ต้องมาซื้อข้าวของเอาไปแช่ตู้เย็นกักตุนไว้ เพื่อว่าวันอื่นๆจะได้มีกับข้าวเอาไว้กินรอตลาดนัดครั้งต่อไป ลุงเต่าและครอบครัวก็ขายดีจนเหนื่อยไปตามๆกัน ลุงลุงหลานลุงใช่ไหมอยู่บนรถน่ะ ชาวบ้านคนหนึ่งผ่านมาเห็นและได้ซักถามลุงเต่า
<coughs> ทำไมล่ะ
ลุงเต่าย้อนถาม หลานลุงกำลังจะผูกคอตาย ชาวบ้านคนนั้นพูดอย่างรวดเร็ว ลุงเต่าวางถุงสินค้าของลูกค้าที่อยู่ในมือวิ่งพรวดขึ้นไปบนรถ น้องบิวกำลังจะผูกคอตัวเองด้วยเชือกฟางสำหรับมัดของ มือทั้งสองกำลังรัดรั้งอย่างแรงจนตาเบิกโพลงลิ้นออกมาจุกปาก จากภาพที่เห็นเหมือนกับว่าตั้งใจจะทำให้ตัวเองตาย ลุงเต่าตรงเข้าไปกระชากเชือกที่มือทั้งสองแล้วคลี่คลายเชือกออก แกถอดสร้อยจากคอตัวเองเอามาคล้องคอน้องบิวอย่างทุลักทุเลซึ่งขณะนั้นน้องบิวก็หมดสติอยู่ในอ้อมกอดของลุงเต่า น้องบิวนอนหลับตาสงบนิ่งอยู่บนเตียงในโรงพยาบาล หมอต้องให้ออกซิเจนเพื่อช่วยระบบการหายใจสเกลคลื่นหายใจบ่งบอกความผิดปกติ ลุงเต่ามองดูสภาพหลานอย่างเยือกเย็น เศร้า และกังวลแทบจะปลงใจ แต่ว่าภายในมีความรู้สึกครุ่นคิดอย่างหนัก ภาพที่หลานเห็นนั้นอยากรู้นักว่าเป็นใครกันแน่ คงไม่ใช่ลูกชายของแกที่เสียชีวิตเพราะว่าหลานบอกว่าเป็นคนที่ไม่รู้จัก ถ้าเช่นนั้นเป็นใครกันล่ะ ลุงเต่านึกไปถึงว่าอาจเป็นดวงวิญญาณที่ติดมากับรถมือสองคันนั้น อาจเป็นไปได้ที่มีวิญญาณสิงอยู่ในรถที่มาหลอนน้องบิวจนต้องกลัวลนลานอยู่บ่อยๆลุงเต่าสรุปในใจว่า จะต้องเอารถคันนี้ไปคืนบริษัทที่ซื้อมา แล้วออกรถคันใหม่มือหนึ่งดีกว่า เพราะว่าอย่างไรเสียก็ต้องเลือกชีวิตหลานเอาไว้ก่อน แกยื่นมือไปจับแขนน้องบิวแล้วบอกหลานว่า
รีบหายไวๆนะน้องบิวหลานตา ถ้าหนูหายเมื่อไรตาจะออกรถใหม่ป้ายแดงมาให้หนูนั่งเป็นคนแรกเลย
แกพูดอยู่ข้างๆร่างน้องบิวที่นอนสงบนิ่งอยู่บนเตียงของโรงพยาบาล และก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับเรื่องรถมือสองผีสิง หากท่านผู้ฟังท่านใดนะครับที่รับฟังแล้วรู้สึกชอบก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับหลอนต้องเล่าด้วยนะครับ